الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل معروف صدقة صدق الله العظيم ورسوله الكريم الحمد لله ขอน้อมสรรเสริญแด่เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรง เตาฟิกฮิดายะห์ นำพาพวกเรา มาสู่ภารกิจที่สำคัญยิ่ง ก็คือการละหมาดวันศุกร์ ซึ่งเป็นวันที่ประเสริฐ เป็นวันที่ดีที่สุด ในการปรากฏขึ้นของดวงอาทิตย์ เป็นวันที่เราทุกคน ได้รักษาอัตลักษณ์แห่งอิสลาม ได้มารวมตัวกันเป็นปึกแผ่น เพื่อบ่งบอก ให้กับมุชริก ได้รับรู้ว่า มุสลิมของเรานั้น มีความเข้มแข็งมีความสามัคคี มีความรักซึ่งกันและกัน นั่นคือวันศุกร์ที่เราได้มารวมตัวกันพี่น้องครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระของคุตบะห์ในวันนี้ ถือโอกาส ส่งสั่งเสียพี่น้อง นะครับ และผู้ทำหน้าที่คุตบะห์เองนะครับให้เรานั้นมีความ ตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีหะดีษบทหนึ่ง ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราคงจะเคยได้ยินผ่านหูบ่อย ผ่านตาบ่อยนบีบอกว่าอัตตักวาฮาฮุนา พูดสามครั้ง ตักวานั้น ไม่ได้อยู่ที่ปากนะนบีชี ภาษานาฮูเขาบอกว่าอีเซมอิชาเราะ อีเซมอิชาเราะ ชีปะนี้ ตักวาอยู่ตรงนี้ ตักวานั้นอยู่ตรงนี้นบีชีปะนั้น หมายความว่าเพื่อ ตักวาฟิลกอลบี ตักวาอยู่แก่ใจนี้ นั่นมาหน้าของมัน ความหมายของมัน แต่นบีชีว่า ตักวาอยู่ตรงนี้ ที่เขาอ่านกุตบะว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะ ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้นะ ละลดเลิกในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนะ พี่น้องที่รักครับ ให้เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้อย่างสุดความสามารถ ลดละเลิกในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม วันนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในหมู่บ้านแห่งนี้ หมู่เกมแห่งนี้ มัสยิดเราดอตุสซอลิฮีนบ้านบางลา ได้ชื่อว่าเป็นอุทยานแห่งคนดี แปลเป็นจากภาษาอาหรับเป็นภาษาไทยแล้วนั้น ได้จัดงานมัสยิด ขึ้น8 9 10 มีนา นะครับวันนี้เป็นคืนแรก เป็นโอกาสดีที่พี่น้อง รวมฟังคุตบะห์วันนี้นั้น จะได้มีโอกาสได้รวมด้วยช่วยกันมัสยิด ช่วยตรงไหนพี่น้อง เราคนนอกงูเกมมาตัวมั่ม มาไม่ยังวันศุกร์ก็เดียวกลับไปทำการแล้วไม่ผือครับซื้อแกงได้พี่น้องอุดหนุนในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยได้ นั่นเป็นการช่วยมัสยิดณวันนี้ ใกล้เข้ามาแล้ว เดือนรอมฎอนอัลมุบารัก ที่เรากำลังรอคอย ย่างใจจดใจจอกำลังคืบคลานเดินทางมาจะเวียนมาพบบรรจบเราอีกครั้งในปีนี้ วันนี้เป็นเดือนชะบานในช่วงท้ายของเดือนชะบาน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงสอน บรรดาอัครสาวกของท่าน บรรดาซอฮาบะห์ได้สอนบรรดาซอฮาบียะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมาอีนนบีสอนว่า เดือนนี้มนุษย์มักจะหลงลืม ลืมไปว่าจะต้องทำอิบาดะห์ ลืมไปว่าจะต้องขมักขม้น ขมันขมีลืมไปว่าผัวนั้นต้องบอกเมีย ว่าน้องขาดบวชกี่วันนะปีที่ผ่านมานั้น รอมาดอนไม่กี่มาถบตอนถบดอกเลยแล้วนะน้องน้องขาดบวชกี่วันละน้อง เราลืมนะพี่น้อง เราคิดว่ารอมาดอนทีเดียวถึงจะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ไม่ใช่พี่น้องอัลลอฮ์เอาเรื่องตันตายเลย ตันไม่ยอมบอกเมียไม่ยอมเตือนเมียประจำเดือนของน้องมากี่วันนะบวชปีที่ผ่านมาน้องบวชครบแล้วไหมอันนี้ นั่นคือสิ่งที่นบีบอกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่นั้นจะหลงลืม ว่าหน้าที่ของเราบรรดาผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์นั้นจะต้องทำอะไร พี่น้องครับนบีบอกว่าเดือนชะบานนี้ เป็นเดือนที่ อิบาดะห์ของเรานั้น จะถูกนำเสนอต่อพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และฉันปรารถนา ฉันรัก ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะรับอิบาดะห์ของฉัน ในขณะที่ฉันกำลังถือศีลอด พี่น้องที่รักครับ นี่คือเดือนชะบาน แค่กันแล้วพี่น้องกำลังจะหมดแล้ว วันอาทิตย์คืนสุดท้ายของงานบางลา ดวงอาทิตย์ตกเล่เดือนแล้วถ้าเห็นเดือนวันจันทร์บวชทันทีถ้าไม่เห็นอังคารบวชจุฬาประกาศเรียบร้อยแล้วเราอย่านอนหลับทับซิดดู ตื่นครับพี่น้องตื่นจากการหลับไม่รู้ขุดคูไม่เห็นตื่น นะครับ เรากำลังจะพบกับเดือนรอมฎอนแล้วนะ ได้เตรียมพร้อมอะไรบ้าง กับเดือนรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงนั้น พี่น้องที่รักครับนี่คือการนาซีฮะห์โดยเบื้องต้น แต่หัวข้อคุตบะห์ในวันนี้ที่ผมอยากจะมา เชิญชวนพี่น้อง สู่ความดีงาม ตะมูรูนบิลมะรูฟเชิญชวนพี่น้องสู่ความดีงาม อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาสู่การซอดากอฮ์ งานมัสยิดมีแล้วพี่น้องครับซอดากอฮ์ได้พี่น้องสื่อข้องในงานซอดากอฮ์ช่วยเหลืองานมัสยิดร้านมัดร้านค้ามัสยิดซอดากอฮ์ช่วยเหลือเมคามาค่ายซอดากอฮ์ พี่น้องครับ ดังนั้นก่อนที่จะเข้าสู่คำว่าซอดากอฮ์นั้นพี่น้องผมอยากจะอธิบายคำว่าซอดากอฮ์ก่อนให้พี่น้องได้รับรู้ว่าซอดากอฮ์นั้นมันคืออะไร ถ้าเรายังตีโจทย์ไม่แตกพี่น้องครับเราก็ไม่สามารถที่จะหาคำตอบจากโจทย์ข้อนี้ได้ เหมือนคนเรียนคณิตศาสตร์คันเราไม่รู้สูตรเพลงจบ เครื่องคิดเลขก็เขาไม่ให้พาเข้าไปในที่สอบเราต้องรู้สูตรพี่น้องว่าสูตรนี้จะคิดปันผือ นี่ครับพี่น้อง ดังนั้นการซอดากอฮ์ ซอดากอฮ์ตัวซอดตัวดันตัวกอฟ ตัวตาตานี้มารบูตอเขาเรียกตาคนยิงเลยนะ ตาเพศยิงนั่นซอดากอฮ์ ทีนี้คำว่าซอดากอฮ์นั้นมันมาจากรากศัพท์ภาษาอาหรับมาจากคำว่าซอดากอฮ์ เราเคยได้ยินไหมพี่น้องที่พอเราอ่านก็อ่านจบซอดากอลลอฮุลอาซีม พิธีกรว่า คำดำรัสของอัลลอฮ์ทรงสัตย์จริงเสมอพิธีกรก็แปลปะนะ ที่นี่คำว่าซอดากอพี่น้องคำว่าซอดากอมาจากคำว่าซอดากอหมายถึงความจริงใจ ไม่ถึงคำว่าความจริงใจถือเป็นสัญลักษณ์ แห่งศรัทธาที่มีความจริงใจ นั่นหลักทรัพย์ของมันแปลพันนั่นพี่น้อง แปลว่าความจริงใจถือเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาที่มีความจริงใจ และหมายถึงการพูดความจริง การจริงใจ การทำตามสัญญา เห็นไหมครับพี่น้องนั่นคือรากศัพท์ของคำว่าซอดากอ เป็นที่มาของคำว่าซอดากอ พี่น้องที่รักครับ ซอดากอนั้นหมายถึงความชอบธรรมอย่างแท้จริงนอกจากนี้ยังหมายถึงว่าการให้ทาน การบริจาคทาน หรือบริจาคด้วยความสมัครใจนั่นก็เรียกว่าซอดากอ เห็นไหมครับพี่น้องไม่ได้บังคับ พี่น้องจะให้เท่าไรซอดากอเลยในขั้นนั้นสุเราพี่น้อง ที่ไปซื้อได้ในงานมัสยิดซอดากอเลยแต่พี่น้องให้ตู้บริจาคกว้างนาอยู่กับยอดก็ไปแล้วแต่พี่น้องก็เรียกว่าซอดากอสมัครใจ ไม่ได้บีบบังคับว่าต้องเท่านั้นเท่านี้แบบนั้นไม่เรียกว่าซอดากอครับ นี่คือซอดากออธิบายสั้นๆให้พี่น้องได้รับฟังนะครับที่มาของคำว่าซอดากอ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตอนต้นของกุตบะห์แต่เดียวนั้น ผมได้นำเสนอพระพจนะแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออายะห์อัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสเอาไว้ว่าอัลลซีนะยุนฟิกูนะอัมวา ละฮุม อัลลซีนะยุนฟิกูนะอัมวาละฮุมบิลไลลิวันนะฮาร์ อัลลอฮ์ได้ทรงดำรัสว่าบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์สินของพวกเขา ทั้งในเวลากลางคืน ในเวลากลางวัน การบริจาคไม่ได้บังคับนะครับพี่น้อง หลังวันศุกร์เวลาไม่พอไม่พลื้อ มากลางคืนแล้วมาช่วยงานมาซื้อของในงาน ไม่ใช่ปัญหาครับ เปิดกว้างให้พี่น้องสามารถที่จะทำได้ ไม่ใช่ว่าบังคับบริจาคเฉพาะกลางวันอย่างเดียวกลางคืนก็ได้ บรรดาผู้ที่เขาบริจาคทรัพย์ของพวกเขาทั้งในกลางคืนและในเวลากลางวัน ซิรเราวะอาลานียะ ซิรเราวะอาลานียะหมายความว่าเพื่อพี่น้อง เต้นกี่บริจาคแบบเปิดเผยตัวอิหม่ามเมื่อเราข้อขึ้นไปสักที่ตัวเท่าโมแกงได้ไหมได้ ไม่ใช่ปัญหา ขึ้นไปให้ก็ได้ว่าเต้นบริจาคเท่านั้นเท่านี้ เติ้นกี่บริจาคแบบลับๆก็ได้อัลลอฮ์บอกกันนั้นเติ้นกี่บริจาคแบบเปิดเผยก็ได้ แต่การบริจาคแบบเปิดเผยเราอย่ามองคนในแง่ร้ายอย่างเดียว อย่ามองคนที่เขาบริจาคเปิดเผยในแง่ร้าย มันมีฮิกมะห์ เหตุผลอันลุ่มลึก ที่ถูกผนึกเอาไว้ในนั้น พี่น้องครับ นี่คือคนที่บริจาคเปิดเผยใสต้องเปิดเผยพี่น้อง บางทีถ้าหากว่าเราไม่เห็นเขาทำความดี เราก็ไม่มีแรงกระตุ้นในการที่จะทำความดี เห็นไหมครับพี่น้อง มีคนหนึ่งถามนบีว่ามันอีมานอีมานคืออะไร อิซาซัรรัตกะฮะซะนะตุกะเมื่อเราเห็นคนทำความดีเราดีใจนี่ เห็นเขาบริจาคให้กับมัสยิดซื้อแกงมัสยิดมาช่วยมัสยิดทางป่ามัสยิดตัดหญ้ามัสยิดเราเห็นคนทำดีเราดีใจ วาซาอัตกาไซอาตุกะเมื่อเห็นลูกหลานกินน้ำท่อมเที่ยวเมาจะเดินทอดเสื้อเที่ยวหลักขึ้นพราวเขาเที่ยวมัวตัวเราก็เสียใจ นั่นบ่งบอกถึงอะไรพี่น้องครับฟาอันตามุมินบ่งบอกว่าท่านเป็นผู้ที่อีมาน เห็นไหมครับ บ่งบอกว่าท่านเป็นผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์เมื่อท่านเห็นคนดีท่านดีใจประทับใจดังนั้นไม่แปลกเลยพี่น้องครับที่อายะกุรอานจะบอกว่าซิรเรา หลับก่อนนะ ถ้าท่านบริจาคหลับได้หลับนะ ถ้ากลัวว่าหัวใจของท่านไม่สามารถควบคุมอยู่กลัวว่าหัวใจจะคิดถึงความโอ้อวด โชว์เขาให้ท่านทำหลับๆนะ แต่ถ้าหากว่าหัวใจของท่านแข็งแรงเข้มแข็งแล้ว อัลฮัมดุลิลละห์ วะอาลานียะห์ ท่านบริจาคแบบเปิดเผยกับไม่ใสเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น นั่นพี่น้องครับนี่คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงยังรู้ ในหัวใจมนุษย์ดีที่สุดไม่มีใครจะรู้ดีเท่าอัลลอฮ์เพราะพระองค์เป็นพระผู้ทรงสร้าง เห็นไหมครับนี่คือการเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับในการบริจาค ในหนทางของอัลลอฮ์วันนี้ถ้าเราไม่ทำไว้ให้ตัวเองเราจะยัดให้ใครทำให้เรา ยัดได้ไหมพี่น้อง ยัดยากพี่น้อง ทำไว้ให้ตัวเองทำไว้ตาพี่น้องเท่าไรให้ทำ ผู้ที่บริจาคในยามค่ำคืนในกลางวันในที่ลับในที่เปิดเผยฟาลาฮุมอัจรุฮุมอินดาร็อบบิฮิม สำหรับพวกเขาเหล่านั้น จะได้รับรางวัล อัลลอฮ์สัญญานะครับไม่ใช่ตัวอิหมัมบางลาสัญญานะอัลลอฮ์สัญญาว่าเติ้นจะได้รับรางวัลณพระผู้อภิบาลของเติ้นก็คืออัลลอฮ์เลย เติ้นไม่ต้องห่วง ไม่ตกหล่นสักสตางค์เดียว แล้วได้เห็นแน่พี่น้องครับ ในโลกอาคิเราะห์ได้เห็นตั้งแต่เติ้นลงไปนอนในกุโบร์ ในการบริจาคของเราด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์เท่านั้น เติ้นจะได้รับผลบุญณพระผู้อภิบาลของเราวะลาคอฟุนอะลัยฮิม วะลาคอฟุนอะลัยฮิม และไม่มีความกลัวอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นแก่พวกเขา บรรดาผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์เขาไม่กลัว ว่าการบริจาคของเขานั้นจะทำให้เงินในบัญชีเงินในเป๋าของเขาต้องหมดไปต้องพร่องไปต้องน้อยลงไปเขาไม่กลัว เพราะได้พี่น้องที่เขาไม่กลัวล่ะเพราะเขาหวังคำสัญญาของอัลลอฮ์ในอาคิเราะห์เขาเลยไม่กลัว แต่ถ้าคนที่กลัวคนที่ไม่กล้าบริจาคแสดงว่าเขาไม่เชื่อมั่น ในคำดำรัสของอัลลอฮ์ พี่น้องพิจารณาดีนะครับผมแลกให้พี่น้องใช้สติปัญญาให้พี่น้องคิดนะครับ ดังนั้นวันนี้พี่น้อง สิ่งที่เราพอจะทำได้และทำได้ง่ายที่สุดเลย คือการบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์เท่าไรก็ได้พี่น้องครับ โดยเฉพาะงานมัสยิดจัดเพื่อมัสยิดไม่ได้จัดให้โตอิหมัมหรือว่าให้ใครคนใดคนหนึ่ง จัดเพื่อพัฒนามัสยิดจัดเพื่อพัฒนาการศึกษา นั่นคือวัตถุประสงค์ และเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่พี่น้องจะได้มีโอกาสทำซอดากอฮ์ทำแต่พี่น้องครับ ว่างเรายังมีโอกาสไม่ต้องมีความกลัวอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นแก่พวกเขา วะลาฮุมยะฮซานูนและพวกเขาก็จะไม่เสียใจเลย นี่อัลลอฮ์รับรองว่าท่านไม่ต้องกลัวท่านบริจาคท่านอย่ากลัวอัลลอฮ์ว่า ท่านไม่ต้องกลัวความเสียใจท่านไม่ต้องกลัวจะหมดไป ยิ่งบริจาคยิ่งเพิ่มพูนไม่ใช่หมดไป เห็นไหมครับพี่น้องเมื่อต้นตัดต้นกล้วย ต้นไม่ขุดออกใช่ไหมต้นตัดพังสักกี่วันมันขึ้นหลายไหม มันก็เป็นต้นกล้วยมาแล้วขึ้นมาแล้ว มันเป็นการแตกกิ่งการสาขาแตกออกผลบุญของเราพี่น้องครับที่เราได้ทำความดีต่ออัลลอฮ์ด้วยความจริงใจ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ได้ย้ำเตือนพวกเราพี่น้องครับให้เราทำการซอดากอฮ์พี่น้องนะ ซอดากอฮ์ตรงไหนที่ดีที่สุดชายคนหนึ่งในมหานาบี ไม่มีชื่อยาอารอยูลุน รอยูลุนนั้นไม่มีชื่อแปลว่าชายคนหนึ่ง ชายคนหนึ่งไม่รู้ใคร นะครับ ชายคนหนึ่งได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยารอซูลุลลอฮ์ โอรอซูลุลลอฮ์โอรอซูลของอัลลอฮ์ อายุศอดากอติอะซัมอัจรัน โอรอซูลุลลอฮ์บริจาคใดล่ะบริจาคพันไหนล่ะท่านบอกเราที่ได้บุญมากที่สุดยารอซูลุลลอฮ์ บริจาคพันไหนได้บุญที่สุดอ่ะ ท่านชี้แนะเราที่ยารอซูลุลลอฮ์นบีบอกว่าการที่ท่านบริจาคในขณะที่ท่านยังมีสุขภาพดี แสดงว่าบริจาคในขณะที่ตนยังแข็งแรง ตนยังนุกกับการใช้ตังเลย ตนยังนุกกับการเที่ยวกับการกิน พี่น้องครับกับความเพลิดเพลินแต่ตนก็ยังเจียดเงินที่ตนอยากไปนุก มาให้กับการบริจาคในหนทางของศาสนาได้แสดงว่านั่นแหละดีที่สุด ตนยังผ่อนรถเบนซ์อยู่เลยนี่ตนให้ได้ ตนยังผ่อนบ้านอยู่เลยนี่ตนยังให้ได้ โดยที่ตนไม่กลัวไม่มีตกไม่กังวลว่าการที่เราให้ในหนทางของอัลลอฮ์เดี๋ยวบ้านกูกี่ทุกยึดรถกูกี่ทุกยึด นั่นแหละนบีว่าบริจาคนั้นดีที่สุด ต่อไปอีกว่าพี่น้องครับ บริจาคในขณะที่เรายังเสียดายตังค์บางคนว่า เรานอนถีแล้วนี่ตัวมาเมื่อตังก็มากมายไม่รู้กี่พาไปไหนบริจาคดีว่าไอ้นั่นเตินบริจาคในขณะที่เตินหมดสภาพแล้วถ้ามาได้ไม่ได้ แต่เตินไม่รู้วิชาได้เลยตังวันหนึ่ง100 บาทก็ใช้ไม่ถึงเตินให้นะตอนนั้น ได้ไหมได้แต่สู้ให้ตอนขณะที่เตินยังแข็งแรงไม่ได้ตอนที่เตินอยากกี่ใช้ตัง พี่น้องครับ พี่น้องเล่นะครับพี่น้องคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันล้ำลึก มันล้ำลึก ล้ำลึกเกินกว่าที่จะมาขยายความในช่วงคุตบะห์สั้นๆนี้ได้พี่น้องครับ เดี๋ยวคืนนี้ให้อาจารย์บับลี่พูดต่อ นะผมทำหน้าที่แทนแกก่อนจริงๆวันนี้อาจารย์บับลี่มาขึ้นคุตบะห์ นะแต่มาไม่ทันนะครับขึ้นเรือก็ยาวมาลงมาไม่ทันตอนนี้มาถึงช่วงที่3พี่น้องครับให้บริจาคในขณะที่เรายังเสียดายตังค์ มันยังกับบางคนพี่น้องไม่เสียดายตังค์เลยไม่รู้วิชาได้เลยเรายังหมดทุกอย่างแล้วไม่เอาแล้วบ้านก็ยังรถก็ยังบริวารก็ยังที่ดินก็ยังณวันนั้นเราไม่รู้วิชาได้เลยแต่ถ้าหากว่าให้ดีเราบริจาคในขณะที่เรายังเสียดายเงิน พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้สอน เราทุกคน พี่น้องครับคุตบะห์ในวันนี้น่าไว้แค่นี้ก่อนผมเห็นดูคนที่ว่าซื้อตัวยื่นนะครับหลายคนยื่นเลยยื่นฟังอยู่นะไม่มีที่หนังนั่นซื้อตัวยื่น คนที่หนังก็ไม่มีปัญหานะครับแต่เวลาของเรามันหมดเวลามีขีดจำกัดนะครับโดยความเหมาะสม ของการคุตบะห์อินชาอัลลอฮ์และพี่น้องนานๆขึ้นให้พี่น้องฟังสักทีจริงๆผมนะครับปีหนึ่งสองหนขึ้นคุตบะห์วันรายาอย่างเดียว นะข้อมาอัพพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่มารวมฟังคุตบะห์วันศุกร์และมารวมด้วยช่วยกันเรื่องงานมัสยิดบ้านบางลาให้เราได้รับเราะห์มัตความเมตตาจากอัลลอฮ์ได้รับริสกีที่บารอกัตได้รับอาฟียะห์ได้รับสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับคุตบะห์ในวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศริอินนัลอินซานะลฟีคุสรอิลลัลลซีนาอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบรบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีน ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม